อย่าปล่อยให้สิ่งนี้ทำลายชีวิตคุณ ในชีวิตประจำวันของเรา มีหลายปัจจัยที่สามารถส่งผลต่อความสุข ความสำเร็จ และคุณภาพชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด การกระทำหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว แต่ในหลายๆ ครั้ง เรามักไม่รู้ตัวว่ามีบางสิ่งที่กำลังบ่อนทำลายชีวิตเราอยู่แบบเงียบๆ หากเรายังคงปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำ โดยไม่รู้เท่าทัน มันอาจส่งผลกระทบต่ออนาคต ความสัมพันธ์ และเป้าหมายของเรามากกว่าที่คิด บทความนี้จะช่วยคุณตระหนักรู้ถึงสิ่งที่อาจกำลังทำลายชีวิตคุณอยู่ โดยนำเสนอในรูปแบบของปัจจัยต่างๆ ที่คุณควรหลีกเลี่ยงหรือปรับเปลี่ยน พร้อมคำแนะนำในการจัดการ เพื่อให้คุณสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิต 1. ความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง หนึ่งในปัจจัยที่มักทำลายชีวิตของคนหลายๆ คนคือ ความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง ความกลัวนี้มักเกิดจากความไม่มั่นใจในผลลัพธ์ หรือความรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อต้องออกจากเขตสบาย comfort zone แต่การไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอาจเป็นการย่ำอยู่กับที่ และไม่พัฒนาไปข้างหน้าในชีวิต วิธีแก้ไข เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และค่อยๆทำให้ตัวเองคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตทันที การค่อยๆก้าวไปทีละก้าวจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความกลัวได้ง่ายขึ้น เช่น ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนงานหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ เริ่มต้นด้วยการศึกษาหรือฝึกฝนในสิ่งที่คุณสนใจเพียงเล็กน้อยก่อน ตัวอย่างเช่น หากคุณกลัวที่จะออกจากงานปัจจุบัน เพราะกลัวว่าจะไม่สามารถหาอาชีพใหม่ได้ ให้เริ่มโดยการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเข้าร่วมคอร์สที่เสริมสร้างความสามารถ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น 2. ความคิดด้านลบ และความวิจารณ์ตนเอง การที่คุณปล่อยให้ความคิดลบ และการวิจารณ์ตนเองเข้ามาครอบงำจิตใจ เป็นสิ่งที่สามารถทำลายความมั่นใจและความสุขในชีวิตได้อย่างมาก ความคิดลบทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สามารถทำสิ่งใดสำเร็จ หรือล้มเหลวในสิ่งที่พยายามจะทำ ทั้งๆที่คุณอาจยังไม่ได้เริ่มต้น วิธีแก้ไข ฝึกการรับรู้ถึงความคิดลบในตัวเอง เมื่อรู้ตัวว่าคิดลบให้หยุดและตั้งคำถามว่า สิ่งที่ฉันคิดนี้เป็นความจริงหรือไม่ จากนั้นลองมองหามุมมองที่เป็นบวก หรือข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกับความคิดนั้น นอกจากนี้ การฝึกการยอมรับและรักตัวเองจะช่วยลดการวิจารณ์ตนเองลงได้มาก ตัวอย่างเช่น หากคุณคิดว่า ฉันไม่มีทางทำสำเร็จ ลองถามตัวเองว่า มีหลักฐานอะไรที่แสดงว่าฉันทำไม่ได้จริงๆ คุณอาจจะพบว่าที่ผ่านมา คุณก็เคยทำสิ่งที่ยากลำบากได้สำเร็จมาแล้ว ดังนั้นความคิดลบในครั้งนี้อาจไม่เป็นจริงอย่างที่คุณคิด 3. ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถทำลายชีวิตคุณได้อย่างร้ายแรง ความสัมพันธ์ที่ขาดความเข้าใจ การสนับสนุน และเต็มไปด้วยการควบคุมหรือความรุนแรงทางอารมณ์ จะทำให้คุณรู้สึกติดอยู่ในวงจรของความเครียดและความทุกข์ วิธีแก้ไข ประเมินความสัมพันธ์รอบตัวคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขหรือส่งเสริมการเติบโตในชีวิต ให้พิจารณาลดเวลาที่คุณใช้กับคนเหล่านั้นลง หรือหากจำเป็นก็อาจต้องตัดความสัมพันธ์ออกไป เพื่อให้คุณมีเวลาสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสนับสนุนคุณมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นวิจารณ์คุณตลอดเวลาและทำให้คุณรู้สึกแย่ ลองเริ่มต้นด้วยการตั้งขอบเขตให้ชัดเจน หรือหากเขาไม่เปลี่ยนแปลง คุณอาจต้องพิจารณาออกจากความสัมพันธ์นั้น เพื่อความสุขและความสงบในชีวิต 4. ความเครียดและการทำงานหนักเกินไป การทำงานหนักเกินไปและความเครียดที่สะสมอย่างต่อเนื่อง สามารถทำลายสุขภาพจิตและร่างกายของคุณได้ ความเครียดที่ไม่มีการจัดการอย่างเหมาะสม อาจนำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพ เช่น ความดันโลหิตสูง ภาวะซึมเศร้า และปัญหาการนอนหลับ นอกจากนี้ การที่คุณทำงานหนักเกินไป อาจทำให้คุณไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองหรือทำสิ่งที่คุณรัก วิธีแก้ไข จัดสรรเวลาสำหรับการพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด เช่น การออกกำลังกาย ทำสมาธิ หรือแม้แต่การพูดคุยกับเพื่อนสนิทเพื่อแบ่งปันความรู้สึก การพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีพลังงาน และความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานตลอดทั้งสัปดาห์ โดยไม่มีการพักผ่อนเลย ลองกำหนดเวลาสำหรับการพักผ่อนทุกวันอย่างน้อยวันละ 30 นาที เพื่อทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย เช่น การอ่านหนังสือ หรือเดินเล่น 5. การผลัดวันประกันพรุ่ง การผลัดวันประกันพรุ่ง เป็นพฤติกรรมที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ในระยะยาวสามารถทำลายความสำเร็จ และเป้าหมายในชีวิตของคุณได้ มันเป็นการเลื่อนเวลาและเลี่ยงไม่ทำสิ่งที่ต้องทำ ซึ่งมักนำไปสู่ความเครียด การขาดความสำเร็จ และการล้มเหลวในการทำตามแผน วิธีแก้ไข เริ่มต้นด้วยการแบ่งงานที่ใหญ่ให้เป็นงานย่อยๆ และตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีความก้าวหน้า การทำเช่นนี้จะช่วยลดความรู้สึกท่วมท้น และช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ การตั้งเวลาหรือใช้เทคนิค Pomodoro ก็เป็นวิธีที่ดีในการจัดการกับการผลัดวันประกันพรุ่ง ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องเขียนรายงานที่ยาว และรู้สึกว่าไม่สามารถเริ่มต้นได้ ลองแบ่งงานออกเป็นส่วนๆ เช่น การหาข้อมูล การเขียนบทนำ แล้วทำทีละขั้นตอน วิธีนี้จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้ โดยไม่รู้สึกท่วมท้น และผลัดวันประกันพรุ่ง 6. การยึดติดกับอดีต การยึดติดกับอดีตที่เจ็บปวด หรือความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น อาจทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ การมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในอดีต จะทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้น วิธีแก้ไข เรียนรู้จากอดีตแต่ไม่ควรปล่อยให้มันครอบงำความคิด และการตัดสินใจของคุณในปัจจุบัน ฝึกการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เพื่อให้คุณสามารถปลดปล่อยความรู้สึกที่ติดค้าง และก้าวต่อไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ตัวอย่างเช่น หากคุณเคยทำผิดพลาดในเรื่องงาน และรู้สึกผิดมาเป็นเวลานาน ลองมองหาสิ่งที่คุณเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น จากนั้นใช้บทเรียนนั้นในการพัฒนาตัวเอง 7. การเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เป็นพฤติกรรมที่พบได้บ่อยในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโซเชียลมีเดีย การที่เราเห็นชีวิตของผู้อื่น ผ่านภาพถ่ายหรือโพสต์ต่างๆ ทำให้เรารู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอ และพยายามเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง การทำเช่นนี้สามารถทำลายความมั่นใจในตนเอง และทำให้คุณสูญเสียความพึงพอใจในชีวิตที่คุณมี วิธีแก้ไข มุ่งเน้นที่ความก้าวหน้าและเป้าหมายของตัวเอง แทนที่จะมองหาว่าคนอื่นทำอะไรสำเร็จไปบ้าง ให้มองดูสิ่งที่คุณได้ทำสำเร็จ และพยายามพัฒนาตัวเองในแบบที่คุณต้องการ การเปรียบเทียบตัวเองในแบบที่สร้างสรรค์ เช่น การเรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น เพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจแทนที่จะทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ตัวอย่างเช่น หากคุณเห็นเพื่อนในสังคมออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ หรือชีวิตครอบครัว และทำให้คุณรู้สึกไม่ดีพอ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นการเห็นความสำเร็จของพวกเขา เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง เช่น การตั้งเป้าหมายในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือการปรับปรุงด้านที่คุณต้องการให้ดีขึ้น 8. การปฏิเสธความช่วยเหลือ การพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น อาจทำให้คุณเครียดและเหนื่อยล้าเกินไป การปฏิเสธความช่วยเหลือไม่เพียงแต่ทำให้คุณสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้จากผู้อื่น แต่ยังอาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความเข้มแข็ง วิธีแก้ไข ฝึกการยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างด้วยตัวเอง การยอมรับความช่วยเหลือไม่ใช่การแสดงถึงความอ่อนแอ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้จากผู้อื่น และได้รับการสนับสนุนทางด้านอารมณ์ การทำงานร่วมกันสามารถทำให้คุณรู้สึกเบาลง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานที่มีความซับซ้อนและรู้สึกเหนื่อยล้า ลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานในการแบ่งหน้าที่บางส่วน หรือขอคำแนะนำในการแก้ปัญหา การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและการสนับสนุนจากผู้อื่น จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 9. การปล่อยให้ความเครียดจากความล้มเหลวครอบงำ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่การปล่อยให้ความล้มเหลวมาครอบงำความคิด และการตัดสินใจอาจเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตคุณได้ การคิดวงเวียนถึงความผิดพลาดในอดีต และกังวลว่าจะล้มเหลวอีกครั้งสามารถทำให้คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ วิธีแก้ไข เรียนรู้จากความล้มเหลว และมองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโต แทนที่จะยึดติดกับความรู้สึกผิดหวัง ให้มองหาบทเรียนที่คุณสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงตนเอง ความล้มเหลวไม่ได้เป็นจุดจบของทุกอย่าง แต่เป็นเพียงหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญ ตัวอย่างเช่น หากคุณเคยล้มเหลวในการทำธุรกิจ และรู้สึกกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ลองตั้งคำถามว่าคุณสามารถเรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนั้น เช่น อาจจะเป็นการปรับปรุงแผนธุรกิจ หรือการพัฒนาทักษะการจัดการทางการเงิน เพื่อให้สามารถเตรียมตัวได้ดีขึ้นในครั้งถัดไป 10. การใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมาย การที่คุณปล่อยให้ชีวิตผ่านไปวันๆ โดยไม่มีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายชัดเจน อาจทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่าและขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ การใช้ชีวิตโดยไม่มีทิศทางชัดเจน อาจนำไปสู่ความเครียดและความรู้สึกไม่สมหวังในชีวิต วิธีแก้ไข ลองนั่งลงและพิจารณาว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางด้านการงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือการเติบโตทางจิตใจ จากนั้นกำหนดเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถบรรลุได้ และค่อยๆ ก้าวไปทีละขั้นเพื่อสร้างแรงจูงใจในการดำเนินชีวิต ตัวอย่าง หากคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่มีทิศทาง ลองเริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายเล็กๆ เช่น การออกกำลังกาย 3 วันต่อสัปดาห์ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบตัว การมีเป้าหมายจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้น สิ่งเล็กๆเหล่านี้ อาจดูไม่สำคัญในขณะนั้น แต่เมื่อปล่อยให้มันครอบงำชีวิตของคุณ มันสามารถกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำลายโอกาสและความสุขในชีวิต การตระหนักรู้และเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ จะทำให้คุณสามารถก้าวไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนความคิด การหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือการตั้งเป้าหมายในชีวิต ทุกๆการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการตระหนักถึงสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณติดขัด และลงมือแก้ไข หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ